เนื้อหาในคลิปนี้ สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แสงแรกของเช้าวันใหม่ เบ่งบาน เหนือหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมขอบ ของป่าลึก เสียงของนกและแมลง ร้องขับขาน คล้ายเป็นบทเพลง แห่งลำเนาไพร สายลมที่พัดหวิวไหว ผ่านหมู่เมฆไม้ สร้างความรู้สึกให้สดชื่น เย็นสบาย และความหวังของวันใหม่ ในบ้านหลังเล็กๆ ที่ปลอดโปร่ง ของอาคม หนุ่มหน้าตาดี คมเข้ม รูปร่างสูงใหญ่ ผู้ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นผู้นำของการเดินทาง เข้าป่า ในครั้งนี้ เขาได้รับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ชีวิตของเขาไปตลอดกาล อาคม เขานั่งอยู่ที่หน้าประตู บ้านไม้เก่าแก่ ที่มีร่องรอย แห่งกาลเวลา ที่ผ่านมาเนิ่นนาน สายแสงแดดอ่อนๆ ของรุ่งอรุณ ได้สาดส่องเข้ามา ทางบานหน้าต่าง เมื่อเขาได้เลื่อนซอง จดหมายเก่าๆ ที่ถูกซ่อนอยู่ในกล่องลับใต้โถงเก่าออกมา เงาสะท้อนของแผนที่โบราณเก่าแก่ ปรากฏขึ้น ด้วยลวดลายประณีตและเครื่องหมายลึกลับที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันคือคำทำนายของตำนานในป่าลึก อาคม เขาครุ่นคิด พลางสัมผัสกับความเย็นของกระดาษเก่าๆ เข้ากับความอบอุ่นของแสงตะวัน เสียงก้าวเท้าเบาๆ ดังออกมาจากข้างในบ้าน อาคม เสียงของสายฝน สาวสวย หน้าตาดี แต่ดูเธอ เป็นหญิงแกร่ง เธอที่จะเป็นเพื่อนร่วมทาง ได้เดินออกมาจากข้างในห้อง เธอได้พูดต่อขึ้นว่า เรามีเวลาน้อย อย่าปล่อยให้ความลับนี้ หลุดลอยไปไหน เราต้องออกเดินทาง ค้นหาความจริงของแผนที่นี้กัน เธอกล่าวออกมาด้วยความมุ่งมั่น และน้ำเสียงที่อบอุ่น ในขณะเดียวกันนั้น นายศิลป์หนุ่มใหญ่ หน้าตาเข้ม ท่าทางองอาจ เขาเป็นไกด์ท้องถิ่น ผู้ซึ่งเคยเติบโต อยู่ในบรรยากาศของป่าเขาลำเนาไพรแห่งนี้ ศิลป์เขาเข้ามาในห้อง พร้อมกับกระเป๋าเป้ ใบใหญ่ ใบหนึ่ง ที่บรรจุอุปกรณ์พื้นฐาน ในการเดินทางไว้ ทางเข้าป่านี้ เต็มไปด้วยความลึกลับ และอันตราย ผมรู้จักเส้นทางดี แต่ต้องระวังสัตว์ร้าย ที่ซ่อนตัวอยู่ ในเงามืดของต้นไม้ในป่า แห่งนี้ให้ดี นายศิลป์เขาเอ่ยเตือน ด้วยสายตา ที่แสดงถึงการมีประสบการณ์ และความรอบรู้ในเรื่องของธรรมชาติของป่าแห่งนี้ ถ้าเราไม่ลองเสี่ยงดู แล้วชีวิตของเราคงต้องติดอยู่ในความนิ่งเฉย และความไม่รู้ ตลอดไป เราต้องไปค้นหาคำตอบของมันให้ได้ อาคม เขาตอบขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ พร้อมกับจ้องมองไป ยังเพื่อนร่วมทาง ทั้งสองคนของเขา วันนี้พวกเราจะเริ่มต้นการเดินทาง ของการผจญภัย เพื่อไขความลับของแผนที่เก่าโบราณ ในป่าแห่งนี้ ไปด้วยกัน อาคม เขาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เมื่อพวกเขาได้ก้าวออกมา จากหมู่บ้าน เดินอยู่บนเส้นทาง ที่สูงชันขึ้น และมุ่งหน้าไป สู่ป่าลึก บรรยากาศก็ดูเปลี่ยนไป แตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิง บรรยากาศในป่านั้น เต็มไปด้วยความชื้น และเสียงกระซิบของใบไม้ ที่ถูกสายลมกระทบ เสียงของสัตว์ และแมลงเล็กๆ ในป่า ดังก้องคลอเคลีย ไปกับเสียง ลมหายใจ ของเหล่านักเดินทาง ทั้งสามคน ดูสิ เสียงนกแมลง และกลิ่นของไอดินเปียก ช่างสดชื่น ดีจริงๆ สายฝน เธอกล่าวขึ้นมา พลางมองไปรอบๆ ด้วยความตื่นเต้น ในความงดงาม ของป่าเขา แต่ในความงดงามนี้ ก็ได้มีเงามืดของสิ่งชั่วร้าย ที่มันได้ซ่อนเร้นตัวอยู่ อาคม เขาได้เดินทาง ตามลายแทง แผนที่ที่เขาถืออยู่ในมือ อย่างระมัดระวัง แผนที่บอกไว้ว่า ความลับของป่านี้ ถูกซ่อนอยู่ในจุดที่มี แสงแรกของวัน และความมืด สลับกัน ผมเชื่อว่าพวกเราจะต้องผ่านอุปสรรคมากมายต่างๆ นานา ที่เราจะต้องพบเจอได้อย่างแน่นอน นายศิลป์เขายิ้มเล็กน้อย และได้พูดขึ้นต่ออีกว่า พวกเราเตรียมตัวให้พร้อมกับทุกสิ่งที่พวกเราจะได้พบเจอ อาจจะเกินกว่าที่เราคาดคิดไว้ก็ได้ เส้นทางเดินในป่าที่แคบและคดเคี้ยว เต็มไปด้วยพุ่มไม้ ที่หนาทึบทำให้บรรยากาศมีความเงียบสงัดกว่าที่เคย เมื่อกลุ่มของพวกเขา ได้เดินผ่านทางเล็กๆ ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ เสียงซุ่มซ่ามของใบไม้ที่ขยับเขยื้อนไปมา ทำให้หัวใจ นายศิลป์เขาเต้นแรงขึ้นมาทันที เมื่อเขาเหลือบไปเห็น สัตว์ร้ายตัวหนึ่ง ระวัง นายศิลป์เขาร้องตะโกน เสียงดังขึ้น พลางจับมืออาคม และสายฝน เข้ามาใกล้กัน อย่างรวดเร็ว และในทันใดนั้น ใบไม้ใหญ่ที่พรมคลุมพื้นป่าอยู่ ก็ถูกขยับด้วยความรวดเร็ว เจ้างูพิษตัวใหญ่ สีเขียวมันวาว มันได้โผล่ออกมา จากใต้พุ่มไม้ที่หนาทึบ มันเลื้อยออกมา ด้วยท่าทาง อันน่าเกรงขาม และสายตาของมัน จ้องมองมายัง ที่เหยื่อ พร้อมจะฉกอยู่ตลอดเวลา อาคม เขาตะโกนขึ้น เฮ้ย ขณะถอยหลังอย่างรวดเร็ว เจ้างูพิษตัวนั้น มันพุ่งหักโหม ออกมาโจมตี กลุ่มของพวกเขา โดยไม่รอช้า สายฝน เธอรีบหยิบมีดสั้น ที่เธอพกไว้ออกมา จากข้างลำตัว หลบเร็ว เราต้องทำให้มันงุนงง ก่อนที่มันจะเข้ามาใกล้ สายฝน เธอตะโกนขึ้น ด้วยเสียงแน่วแน่ อาคม เขาก็ได้รีบหยิบคบเพชรเล็กๆ ที่เขาได้พกติดตัวไว้ มันเป็นของที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เขาวางลงในตำแหน่งของสายรัดข้อมือ เพื่อป้องกันการถูกกัดจากเจ้างูตัวนั้น ในขณะที่นายศิลป์เขาใช้ไม้ก้านที่มีลวดลายประณีต ซึ่งเขาเอาไว้ป้องกันภัย เพื่อสกัดการโจมตีของเจ้างู เจ้างูพิษมันได้เลื้อยออกมา อย่างรวดเร็ว ด้วยท่าทางที่ดูเหมือนว่ามันจะทดสอบความสามารถของพวกเขา เมื่อมันแหวกออกมา จากความมืด ใบหางของมันสั่นไหว พร้อมกับความเป็นพิษที่แผ่กระจายออกมา อาคม เขาก้าวเข้ามา อย่างกล้าหาญ เราจะไม่ยอมแพ้มัน เขาตะโกน ขึ้นมา พลางขว้างคบเพชรไปยังที่ลำตัว ของเจ้างูตัวนั้น สายฝน เธอจ้องมอง ด้วยความตั้งใจ ตอนนี้แหละนายสิน ช่วยกัน สายฝน เธอได้ส่งเสียงร้องออกมา นายสิน ก็เข้าใจ ในสัญญาณทันที เขาได้พุ่งเข้ามา ด้วยไม้ก้าน ท่ามกลาง ความมืดของป่า เข้ากระแทกเจ้างู ด้วยพลังเต็มที่ ทำให้เจ้างูตัวนั้น มันสั่นคลอน และพลิกตัว หลบเลี่ยงไป ในทันที เสียงฟู่ฟ้า ของการต่อสู้ ดังก้องอยู่ในป่า ขณะเดียวกันนั้น เจ้างูพิษร้าย ก็โต้ตอบ ด้วยการหดหัวถอย และพุ่งตัวเข้ามา ฉกย้ำๆ แต่การประสานงาน ระหว่างสมาชิกในกลุ่มนั้นชัดเจน ทุกคนต่างเคลื่อนไหว อย่างรวดเร็ว สายฝน เธอสามารถที่จะหลบหลีก คมเขี้ยว ของเจ้างู ได้อย่างว่องไว ในขณะที่อาคม และนายสิน เขาทั้งสองคน ประสานงานกัน เข้าโจมตี เจ้างูตัวนั้น ในจังหวะที่แม่นยำ พวกเราต้องโค่นมันให้ได้ อาคม เขาร้องตะโกนขึ้น ในขณะที่หลบหลีก เจ้างูตัวนั้น ที่มันได้พุ่งเข้ามา อาคม เขาปล่อยคบเพชร ซ้ำอีกครั้ง ตรงบริเวณที่เจ้างู มันพลิกตัวอยู่ สายฝน เธอเร่งรีบ จับมืออาคม และเพิ่มความรุนแรง ในการโจมตี ด้วยการตีขวาง ทางเดิน ของเจ้างู ในที่สุด เจ้างูพิษร้าย ที่ถูกโจมตี อย่างต่อเนื่อง ก็เริ่มชะลอตัวลง เสียงหอบของมัน ผสมกับเสียงหาง ที่กระทบกับพื้นดิน ทำให้บรรยากาศในป่า ในชั่วขณะนั้น เต็มไปด้วยความเงียบงัน และความตรึงเครียด หลังการต่อสู้ ที่ดุเดือด ทุกคน หันมามองหน้ากัน ด้วยความเหน็ดเหนื่อย และอ่อนล้า แต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกถึงชัยชนะเล็กๆ ของพวกเขา เราทำได้แล้ว สายฝน เธอเอ่ยขึ้นมา ด้วยรอยยิ้ม ถึงแม้ว่าเธอนั้น จะเหนื่อยล้า เต็มทีก็ตาม แต่ระวังด้วยนะ เจ้างูตัวนี้ อาจจะยังมีพิษ ที่อันตราย เหลืออยู่ก็ได้ อาคม เขาคลายมือ จากการจับคบเพชร และมองดูร่างของเจ้างูพิษร้าย ที่มันได้ค่อยๆ เริ่มหยุดการเคลื่อนไหวลง อย่างช้าๆ เราต้องรีบตรวจเช็ค ร่างกายกันให้ดี นายศิลป์เขาเอ่ยขึ้น และดูบาดแผลของตนเอง และตรวจสอบว่ามีอะไรตกค้างอยู่อีกหรือเปล่า เขากล่าวขึ้น ด้วยเสียงที่หนักแน่น นายศิลป์เขาก้มลงใกล้ๆ เพื่อตรวจสอบบาดแผลที่อาคม เขาได้รับเล็กน้อย ไม่เป็นอันตรายมาก แต่เราควรล้างแผล และใช้สมุนไพรเพื่อรักษาพิษทันที เขากล่าวขึ้น พลางหยิบกระเป๋าเครื่องมือที่เตรียมไว้ เมื่อแสงแดดได้ค่อยๆ แผ่ส่องเข้ามา ผ่านช่องว่างของต้นไม้ในป่า กลุ่มนักเดินทาง ทั้งสามคน พวกเขาได้หยุดพัก ใต้ร่มไม้ใหญ่ ต้นหนึ่ง กลิ่นของไอดิน ที่เปียกชื้น และเสียงของน้ำที่หยดลงมา จากยอดใบไม้ ผสมผสานกับความรู้สึกถึงการผจญภัย ที่น่าตื่นเต้น ที่เพิ่งได้ผ่านพ้นมา ด้วยความลำบากและความเสี่ยงของอันตราย เกินกว่าที่จะคาดคิดทุกอย่างในวันนี้ คือบททดสอบแรกของพวกเรา อาคม เขากล่าวขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่แฝง ไปด้วยความตั้งใจ แผนที่โบราณ ที่ผมพบไม่ใช่เพียงแค่ เครื่องมือบอกทาง แต่ยังเป็นเครื่องเตือน ว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ และอันตรายที่แฝงอยู่ในความมืดมิดที่เราต้องไขความลับของป่าแห่งนี้ให้ได้ สายฝน เธอยิ้มอ่อนออกมา แล้วเอ่ยขึ้นว่า วันนี้เราได้เรียนรู้ ถึงความสำคัญของการร่วมมือกัน และความตั้งใจของแต่ละคน เราจะต้องก้าวเดินต่อไป ด้วยความระมัดระวัง และหัวใจที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลาย นายศิลป์เขามองขึ้นไป ยังบนท้องฟ้า สีคราม ที่มันค่อยๆ ได้เปลี่ยนจากสีเทา ของเมฆฝน ที่พัดผ่านไป คือแสงแรกที่นำทางเรา และมันคือสัญญาณ ที่บอกว่า แม้ในความมืดมิด ยังมีแสงสว่าง ที่รอคอยให้เราไปค้นพบมันอยู่เสมอ ในขณะเดียวกัน แม้จะยังมีความไม่แน่นอน ที่รออยู่ในทุกย่างก้าวของการเดินทาง แต่ความกล้าหาญและมิตรภาพ ความมุ่งมั่นของพวกเขานั้น ก็ได้แผ่กระจายออกไปในทุกๆเสียงของคำพูดและการกระทำของพวกเขา วันนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่ซึ่งมีความลับของป่า และตำนานโบราณที่รอคอยให้ถูกไขปริศนาและเปิดเผยขึ้นในวันข้างหน้าของการผจญภัย หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือท่านใดมีความคิดเห็นประการใด ก็สามารถพิมพ์เข้ามาติเตือน แนะนำกันได้นะครับ หากชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ